คบไอ้ยิงมันไม่ติดด้วย
ต่อยนะครับ ดูจากหัวผมนะครับ ต่อยเอาเอาเรื่องเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหดูดูต่อยครับ ดูต่อย
คบไม่ติดวะเฮ้ย เอ้า อ่ะสวัสดีครับ ก็ ตีผึ้งมาเช้าเสร็จนะครับผมเลยมาดงกันมาเห็นตัวกินน้ำก็ตามกันนะครับผมเจอนะครับผม เจ้านี่เจอนะครับผมช่างโอคนล่าผึ้งนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ฝาก กดติดตามน้องนะครับผมในทางเพจ
หน่อยหวาน
<laughs> Facebook ด้วยนะครับผมแล้วก็
ก็เปลี่ยนชื่อแล้วมั้ง
YouTube นะครับผมอ่ะนี่น้องชายคนเจอนะครับผม
ครับ
ตามผึ้งเริ่มเป็นนะครับผมไม่ใช่เริ่มฟุกฟุกโนนจะตัวเล็กนะครับผม <coughs> ก็ทำคบกันอยู่นี่เพื่อไม่ประมาท เขาฟ้อนเข็ดเข็ดลังเมื่อเช้าหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
หรือว่าควันขาว
โดนเยอะนะครับผมก็สงสารน้องเลยไม่ได้ขึ้นเองหลังนี้ก็ไม่ได้ขึ้นเองอีกลืมรองเท้าผ้าใบมานะครับผมอยู่กับต้นมะขามเทศ
เหมือนแกล้งกันอะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูกัน นะครับผมมะขามเทศจริงๆทางเท้าผ้าใบมาก็ คงจะขึ้นนะครับผม ครบผมทำเหมือนขึ้นเองเลยนะครับผม ยาวลิบ นี่ เดี๋ยวก็รู้นะครับผมดุไม่ดุแต่เมื่อเช้าดุจัดโหดนะครับผม หน้านี้นะครับผม เพิ่งมิ้มดุ สุดๆนะครับ ไป
มือบวม
เดี๋ยวไปลุ้นกัน นะยังไม่หายบวมเลย
บวมเลย
นี่โดนมาเช้านะครับผมแล้วจะมาตีรังนี้ต่อนะครับผม ตามตัวเจอไหมครับ
เอาอีกข้าง
อ่ะเนี่ยครับผมพึ่ง ย้อนแสงหน่อยครับผม เนี่ยครับผม แล้วมีมิมอยู่นู่นปลายกิ่งนู่นอีกลังนะครับ หัวน้ำเบลอเลย แต่ก็เอาพึ่งลังเดียว เนาะไปย้อนแสงครับผม
อ่านี่ครับผมผึ้งนะครับ อยู่กับต้นมะขามเทศครับผม
โอ้กูบอกไปหมดแล้วกูบอก ไปอยู่ไกลๆไปลูกไปนู่นไปอยู่ข้างล่างนู่น
น้องโอถึงก็ขูดน้ำแล้วผม
น่ะไปหลบตรงนู้นน่ะ
นี่ดูครบนะโอนะครับ
เอาหมวกให้พ่อมา ไปอยู่ข้างล่างนู่น
เอาลำบากนะครับผม ขาสั้นซะด้วยนะครับ ก็สูงอยู่นะครับกว่าจะถึงผึ้ง นี่ครับดำๆ
บุอีก
ครับมาโอจุดแล้วครับผม
เขาควันมันโดนก็ไม่ไม่เท่าไหร่ โอ้โห ลงไปอีกนิดนึง อ่ะ ไปกระแทกงั้น
นี่ครับผม
เหมือนไปยุมันใหญ่ตามกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับผมกด subscribe นะครับผม ในช่องเพจด้วยนะครับผมแล้วก็ ช่างโอคนล่าผึ้งนะครับผมฝากกดติดตามน้องด้วยนะครับผมทางเพจและ
ถึงงามแล้วครับผม นี่ครับ สูงกันนะครับผมไม่ใจต่ำๆนะครับ นี่ครับ มีครับโคนต้น โอ้โหแล้วค่อยๆไล่ไปถึงผึ้งนะครับ สูงเหมือนกันนะครับผม
แล้วควัน
นี่นะครับ
ไปเลยหนูอ่ะ แล้วไฟยิงมันไม่ติดด้วย
ต่อยนะครับ ดูจากหัวผมนะครับ ต่อยเอาเอาเรื่องเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหดูดูต่อยครับ ดูต่อย
ครบไม่ติดวะเฮ้ย
ครับ
เอ้า
นี่ครับลงมาแล้วครับผม
งามประดู
เมื่อกี้ก็ต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนตัด
แต่มันมันมันยังหยุดเลยโย
นะครับ ต่อยโหดนะครับ หัวน้ำก็สวยครับ ปิดตาครับ นี่ครับผม น้ำประดูนะครับ
มันดีอย่างโดนควันแล้วมันยังหยุด
นี่แดงเลยครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ไปดูตัวอ่อนครับ นี่ครับตัวอ่อนนะครับ แก่ครับผม
นี่บอกแก่ที่
อ่อน อ่อนยังบอกแก่
เออ อันนี้ก็เกสรนะครับ
เฮ้ยนางพญานางพญา
พญามันคงไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวผม
นี่มาดูนี่มาดูเฮ้ยเปิดตัว
นะนี่ครับ
นี่
ไปหลบหน่อย
นางพญาครับผม
ถ่ายมั่ง
พ่อนางพญา
ถ่ายมั่ง
อืม
นี่ก็เป็นนางพญาของรังนะครับผม
ไม่แก่แล้วเพิ่งบอกแก่ได้ไง
ไม่เก๋
ดูในกล้องมันเหมือนแก่เห็นไหม
เนี่ยครับผม
ของนิดเดียว
รอบสองนะครับผมกำใส่เต็มพอดีนะครับผมเกสรสวย
ไปหยิบเอาไว้
นะครับผม
ถ่าย
นี่ครับผมหัวน้ำสุดยอดเป็นน้ำดอก
เย็บอันนี้คือ
หยิบไป
ประดู่ป่ะ
นางพญา
หยิบไป
ไม่ใช่นะแต่มันเหมือนดอกประดู่เนาะเก็บค้างเก็บค้างเก็บค้าง
ใช่โคตร
มือไม้สั่นว่ะ
เหมือนดอกประดู่เลย
อ่าน้ำดอกประดู่เนี่ยแต่ค้างไว้นะครับผม ปิดตา นะครับผมไปครับผมสวัสดีครับ
ตาเต็มหัวเลยน้อง
สวัสดีครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
ไป
สวัสดีครับผม
สงสารสร้างโอครับ
ไม่ต้อง
น้อยหวานเจี๊ยบ
ออกมาต่อยมืออีกแล้วครับผม ไปครับ